สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube แล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับทั้ง3ลิงก์ด้านล่างนะฮะเรามาเริ่มต้นกันสำหรับเรื่องแรกนะครับมีรายงานออกมาจาก The Times สื่อของอังกฤษเนี่ยก็ได้มีการระบุออกมาครับว่า Manchester United เนี่ยเริ่มที่จะมีความคิดเกี่ยวกับการลดความสนใจในตัวของแฮร์รี่เคนลงมาแบบเรื่อยๆนะครับซึ่งเคนเป็นเป้าหมายหลักจริงแต่ว่าด้วยความยากครับทั้งเรื่องของการเจรจาเรื่องของเม็ดเงินทำให้ไม่ใช่เรื่องแปลกที่แมนยูเนี่ยจะมีความคิดดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับก็คืออาจจะมีการล่าถอยลดให้ความสนใจไปก่อนในช่วงนี้นะครับเอริก เทน ฮากยังคงมีความต้องการเซ็นสัญญาศูนย์หน้ารายใหม่แล้วก็กองกลางตัวรุกรายใหม่กองกลางตัวตรงกลางด้วยนะครับซึ่งตอนนี้กำลังทำงานเกี่ยวกับการดึงตัวเมสันเมาส์ในขณะที่ศูนย์หน้าก็ต้องการแต่โอกาสการคว้าเคนเนี่ยแมนยูก็เริ่มที่จะมีการแบบเริ่มทำใจละเกี่ยวกับดีลดังกล่าวนะครับเฮร์รี่เคนเนี่ยก็ชื่นชอบโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเหมือนกันสนใจที่จะย้ายมาแมนยูเหมือนกันมากกว่าที่จะเป็นการย้ายไปนอกลีกซึ่งตอนนี้เคนมีข่าวเชื่อมโยงกับบาเยิร์นด้วยกับเรอัล มาดริดด้วยแต่ว่าเคนเนี่ยอยากอยู่ในอังกฤษต่อไปแต่พอมาดูเรื่องของการเจรจาเนี่ยมันยากครับแมนยูต้องเจอจุดแข็งอย่างเลวี่ที่เจรจายากมากเป็นเงินค่าตัวแรงนะครับทีเนี้ยพอมันมีการลดให้ความสนใจเนี่ยแมนยูจะทำอย่างไรคำตอบนั้นก็คือแมนยูก็จะมีการไปดำเนินการเกี่ยวกับตัวเลือกตัวสำรองที่แมนยูเล็งกันเอาไว้จำได้ไหมครับว่าผมเคยนำเสนอเกี่ยวกับสกู๊ปข่าวจากสื่อดังๆนี่แหละในอังกฤษเขามีการจัด tier 1 tier 2เกี่ยวกับตัวเลือกที่น่าสนใจ tier 1เนี่ยก็เป็นพวกโอซิมเฮนแฮร์รี่เคน tier 2เนี่ยจะเป็นพวกแบบรามอสแล้วก็พวกวาราวิดโคโรมัวนี่นะครับ tier 3จะเป็นพวกแบบกองหน้าดาวรุ่งนะฮะพวกแบบฮอยลุนนะฮะหรือกองหน้าที่มีข่าวในช่วงเวลาที่ผ่านมาเซสโก้อย่างเงี้ยก็จัดว่าเป็นแบบพวกกองหน้าอนาคตไกลก็เป็นแบบประมาณ3ขั้นด้วยกัน3ตัวเต็ง3เป้าหมายตัวเต็งแล้วกันใช้คำนี้นะครับถึงแม้ว่าแมนยูจะมีการลดให้ความสนใจเกี่ยวกับศูนย์หน้าตัวท็อปอย่างแฮร์รี่เคนแต่แมนยูยังมีความต้องการเกี่ยวกับการมองหาศูนย์หน้าที่มีประสบการณ์1รายรวมไปถึงศูนย์หน้าที่อายุยังน้อยนะครับก็คือพวกศูนย์หน้าดาวรุ่งนั่นแหละใครอยู่ในข่ายบ้างก็ฮอยรุนอย่างเงี้ยชัดเจนนะครับที่เป็นศูนย์หน้าอายุน้อยดูมีการพัฒนาดูมีแววแล้วกันที่จะเติบโตได้อีกไกลแมนยูก็จะมีการสำรวจอะไรเพิ่มเติมกันไปนะครับถ้าเกิดพลาดแฮร์รี่เคนจริงๆซึ่งนี้ครับมันก็มีการเล่นข่าวต่อมาทันทีครับจากมิลเลอร์เนี่ยก็ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเอริก เทน ฮากได้มีการพูดคุยกับบอร์ดบริหารและเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าแล้วก็เป็นการเน้นย้ำนั่นแหละว่าเขาเนี่ยต้องการศูนย์หน้ารายใหม่โดยเร็วที่สุดไม่ว่าจะเป็นศูนย์หน้าตัวท็อปหรือว่า ดาวรุ่งอะไรก็ตามแต่แต่ว่าศูนย์หน้ารายใหม่ต้องเข้ามา แล้วก็ในรายของแนวรับเนี่ยต้องมีกันเข้ามาด้วยอีกสักหนึ่งราย อย่างน้อยๆเนี่ยต้นตลาดช่วงซัมเมอร์นี้ต้องมีอย่างน้อย2ราย ก็คือตำแหน่งศูนย์หน้าแล้วก็แนวรับหรือว่าศูนย์หน้ากองกลางก็ได้ที่เรามีข่าวครับเมสันเมาท์ซึ่งในนี้มันก็สอดคล้องกับตามรายงานเมื่อกี้นี้ครับว่าแมนยูเนี่ยก็พยายามเร่งเกี่ยวกับการมองหาศูนย์หน้ารายใหม่ และถ้าเกิดไม่ได้เคนก็อาจจะมาลงเอยที่ฮอยลุนก็ได้ มิลเลอร์ก็บอกว่าทางแมนยูเนี่ยกำลังสำรวจถึงความเป็นไปได้ในการคว้าฮอยลุนแบบจริงจังเหมือนกันหนึ่งเลยก็คืออายุยังน้อยด้วยนะครับซึ่งผลงานอาจจะไม่ได้แบบ perfect เท่าโอซิมเฮนหรือว่าแฮร์รี่เคนนะครับแต่ว่าดูมีทรงที่ดีในอนาคตนะครับราคาไม่แรงนะฮะแล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับตัวเลือกแนวรับเนี่ยเราทราบกันดีว่าตอนนี้แมนยูกำลังมีข่าวกับคิมมินแจถูกไหมครับที่เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในตอนนี้ในตำแหน่งพื้นที่เซนเตอร์ตัวกลางแต่มันก็มีโอกาสที่จะโดนปาดหน้าเหมือนกันเพราะว่ามันมีรายงานล่าสุดว่าทั้งนิวคาสเซิลแล้วก็เปเชเอาด้วยเพราะฉะนั้นแมนยูก็อาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายมาที่อาร์เซลดิซาซี่เหมือนกันที่เป็นแนวรับของทางโมนาโกนะครับราคาก็จะต่ำลงมาหน่อยอะไรประมาณนั้นแล้วก็คุณภาพใกล้เคียงกันกับคิมมินแจนี่คือข้อมูลที่มีการเล่นกันออกมาซึ่งในส่วนตัวของผมนะผมมองว่าผมเห็นด้วยถ้าเกิดแบบแมนยูคิดแบบนี้ตามกระแสข่าวของจริงนั้นก็คือถ้าเราเนี่ยตามตื้อแฮร์รี่เคนตื้อไปแบบเรื่อยๆใช้เวลานานเกินไปซึ่งเดี๋ยวมันก็จะไปเหมือนกับซ้ำรอยในช่วงตลาดรอบก่อนอีกก็คือเราใช้เวลาเยอะจนเกินไปจนที่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ใครเลยแล้วก็ต้องมาลุ้นในช่วงท้ายของตลาดแถมทั้งยังมีการโดนโกงค่าตัวอีกนู่นนี่นั่นนะครับผมเองเนี่ยไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยนะครับอยากให้แบบโอเครีบจัดการรีบตามตื้อพอถึงขั้นที่ว่าโอเคเราได้รับทราบแล้วว่าเราพยายามแบบเต็มที่แล้วยื่นแบบเต็มที่แล้วเจรจาแบบเต็มที่แล้วเราต้องรีบถอยแล้วก็ไปหาศูนย์หน้ารายอื่นเข้ามาดีกว่าหรือว่าเป้าหมายอื่นดีกว่านี่คือในส่วนตัวของผมที่ผมมองคล้ายๆกับสื่ออย่าง The Times แล้วก็ Mirror นี่แหละที่แบบมีการบอกว่าแมนยูอาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายก็ได้นะครับเนื่องจากแฮร์รี่เคนมันยากต้องบอกว่าผมเห็นด้วยแบบ 100% นะฮะว่าแมนยูควรซื้อกองหน้าแบบแฮร์รี่เคนเข้ามาร่วมทีมไม่ได้โอซิมเฮนแฮร์รี่เคนอย่างเงี้ยแมนยูควรได้มาเลยถ้ามันมีโอกาสถ้ามันแบบเจรจากันแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากเนี่ยจัดไปได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดใช้เวลานานอันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันจะเสียเวลานะครับแล้วก็การที่เราเปิดเรื่องของตลาดซัมเมอร์แบบรวดเร็วมีการซื้อนักเตะเข้ามาแบบรวดเร็วเนี่ยมันก็จะมีผลดีต่อการเตรียมทีมของเอริก เทนฮากด้วยมีการปรับทัพตั้งแต่ช่วง pre-season ในเกมนัดแรกๆนี่แหละคือข้อดีด้วยส่วนหนึ่งเทนฮากก็พูดเองนะครับว่าต้องการนักเตะรายใหม่โดยด่วนเพื่อให้แบบมีการปรับตัวได้เร็วขึ้นก็แฟนเพจคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการมองหาตัวเลือกสำรองลดให้ความสนใจตัวเลือกหลักเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เรื่องนี้นะครับส่วนอีกตัวเลือกหนึ่งที่มันมีข่าวออกมาจากเดเทเลกราฟครับสื่อดังของฝั่งฮอลแลนด์นะฮะมีการบอกว่า Manchester United เนี่ยไม่ปิดโอกาสที่จะมีการดึงไบรอัน บรอมบี้ศูนย์หน้าของทางอาแจ็กเข้ามาร่วมทีมนะครับซึ่งบรอมบี้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเอริกเทนฮากอยู่แล้ว แล้วก็เคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากมาอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ได้เป็นศูนย์หน้าระดับท็อปแต่ถือว่าเป็นศูนย์หน้าที่ดึงเข้ามาสามารถใช้งานแบบระยะยาวได้เป็นศูนย์หน้าที่ชัดเจนครับว่าซื้อมาแล้วก็เข้ากับระบบการเล่นของเอริกเทนฮากได้แบบทันทีนะครับอาจจะแบบไม่ได้แบบ perfect กดสกอร์ได้แบบกระจายเท่าแบบเฮนรี่เคนหรือว่าโอซิมเฮนแต่ว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่น่าสนใจราคาถูกด้วยอายุยังน้อย 21 ปีนะครับก็คาดกันว่าน่าจะไม่เกิน 20 ล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับนี่คืออีก choice หนึ่งที่แมนยูก็กำลังมองอยู่นะฮะนอกจากพวกฮอยลุนเซสโก้แล้วก็เป็นบรอมบี้นี่แหละที่มีข่าวอาจจะมีในรายของคูรูสอีกนะฮะที่เคยมีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นก็ราคาจะลดลงมาอีกนะครับแล้วนี่คือตัวเลือกนะครับที่มีการเล่นข่าวออกมาแบบต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับส่วนเรื่องต่อมาครับก็เป็นฝั่งของนาเซอร์ อัลคาดาฟีครับประธานสโมสรเปเชก็ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวที่เจ้าตัวเนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูนะครับหรือสรุปง่ายๆก็คือเข้าไปให้คำปรึกษานั่นเองซึ่งทางประธานสโมสรเปเชย้ำชัดนะครับว่าไม่คิดที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างที่เป็นข่าวลือเล่นกันออกมาในใจของเขามีเปเชเพียงแค่ทีมเดียวนะครับแล้วก็เจ้าตัวบอกนะครับว่าผมไม่ต้องการเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับอะไรที่เป็นสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนี่คือการ confirm แบบ 100% จากปากของอัลคาไดฟี่เองนะครับส่วนประเด็นของเมสันกรีนวูดมีการเล่นข่าว gossip กันออกมานะครับว่าตอนนี้เอริกเทนฮากต้องการให้เมสันกรีนวูดเนี่ยกลับมาเล่นให้ทีมอีกครั้งหนึ่งในมุมของเอริกเทนฮากก็คืออยากให้เมสันกรีนวูดเนี่ยกลับมาเป็นตัวเลือกแหละแต่มุมมองของบอร์ดบริหารของแมนยูเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่เพียงแต่ให้เมสันกรีนวูดลงสนามได้เท่านั้นเขายังต้องมองเกี่ยวกับทีมฟุตบอลทีมหญิงด้วยแล้วก็ผลกระทบทางด้านสปอนเซอร์การค้าขายแบรนด์อะไรต่างๆต้องครอบคลุมพอสมควรซึ่งบอร์ดเนี่ยยังแบบกังวลเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบรายได้รายรับรายจ่ายอะไรต่างๆอีกนะฮะที่ถ้าเกิดแบบอนุมัติให้กรีนวูดกลับมาเนี่ยมันจะมีผลกระทบเกี่ยวกับสปอนเซอร์หรือเปล่าการค้าแบรนด์ที่แบบไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงหรือเปล่านู่นนี่นั่นถ้าเกิดเอากลับมาก็อาจจะมีการถอนแบรนด์หรือเสียรายรับไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนี่คือหลายๆมุมมองนะครับก็ต้องรอการตัดสินใจของบอร์ดระดับสูงอีกรอบหนึ่งเอริกเทนฮากอยากให้กลับมาแต่ว่าบอร์ดมองอีกแบบหนึ่งก็ต้องหาจุดลงตัวให้ได้นะครับหรืออาจจะเป็นการปล่อยยืมล่ะอย่างที่เดลี่เมลเล่นกันออกมาถูกไหมครับว่าอาจจะมีการพิจารณาการปล่อยยืมตัวก็ได้ส่วนดีลของเมสันเมาท์ตามมุมมองของเบนเจคอบนะครับนักข่าวของ CBS Sport มีการมองว่าสิ่งสำคัญอันดับแรกตอนนี้ก็คือแมนยูเนี่ยพยายามที่จะยืนกรานกับทาง chelsea ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการจ่ายเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเมสันเมาท์ในระดับ 60 ล้านปอนด์ขึ้นไปคือ 60 ล้านปอนด์ได้แต่ว่า 70-80 ล้านปอนด์เนี่ยก็คงไม่ไหว นี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดีลเนี่ยมันช้า เนื่องจากว่าแมนยูพยายามต่อรองแล้วก็พยายามแบบว่าไม่อ่อนข้อให้ทางฝั่ง chelsea แล้วกัน ถึงแม้ว่า chelsea ยังบอกว่าเฮ้ยเอามาดิคุณอยากได้ก็ 70-80 ล้านปอนด์แต่แมนยูบอกว่าเฮ้ยด้วยนักเตะที่ฟอร์มล่าสุดไม่ได้ดีในซีซั่นล่าสุดเนี่ยเราก็สัญญาเหลือเพียงแค่ปีเดียวเนี่ย60 ล้านปอนด์ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับส่วนหนึ่งแมนยูกำลังคิดว่าถ้าเกิดไปทุ่มงบระดับสูง 70-80 ล้านปอนด์ให้กับ chelsea ในการซื้อเมาส์เนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบด้านลบต่อการซื้อนักเตะรายอื่นก็ได้ในตำแหน่งอื่นๆนะอย่าลืมนะครับว่าเราต้องเสริมอีกหลายๆตำแหน่งเพราะฉะนั้นการใช้เงินสำหรับการซื้อเมสันเมาส์เพียงแค่คนเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มค่าก็ได้แมนยูมีงบจำกัดนะครับเนื่องจากว่าเราก็ยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์สโมสรด้วยส่วนหนึ่งงบประมาณก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะมีเท่าไหร่ตามการคาดการณ์เนี่ยก็มีบางสื่อบอกว่าประมาณ100จนถึง150ล้านปอนด์อย่างเงี้ยถ้าหมดกับเมสันเมาส์ไป80เนี่ยก็ทำให้ดีลอื่นๆเนี่ยเป็นเรื่องยากแล้วนะที่เราเนี่ยอาจจะหมดลุ้นตัวท็อปรายที่2รายที่3ก็ได้เพราะฉะนั้นแมนยูก็พยายามแบบว่าดึงให้มันเหลือแบบประมาณสัก60 55จนถึง60ล้านปอนด์ก้อนแรกอาจจะเป็น40ส่วนที่เหลือก็เป็นออปชั่นส่วนเสริมกันไปที่เหลือนะครับมันก็เลยทำให้ดีลเนี่ยมันเกิดความล่าช้าเนื่องจากว่าแมนยูกำลังต่อรองเกี่ยวกับเม็ดเงินค่าตัวอยู่นะครับแต่บางกระแสบอกว่าแมนยูเข้าใกล้เกี่ยวกับการคว้าตัวเมสันเมาส์เข้าไปอีกนะครับก็ใกล้อีกมากๆอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งนี่ก็เป็นข่าวอีกกระแสหนึ่งที่เอามาให้รับฟังกันด้วยนะครับสำหรับประเด็นของสกอตต์แม็กโทมินีครับตามข้อมูลจาก Daily Mail ครับมีการระบุออกมานะครับว่า Manchester United ได้มีการอนุญาตให้ทางแม็กโทมินีสามารถย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็ทีมปลายทางก็คือนิวคาสเซิลซึ่งนิวคาสเซิลเนี่ยอยากให้แมนยูมีการลดค่าธรรมเนียมลงมาหน่อยเพราะว่าแมนยูเนี่ยขออยู่ที่ประมาณ40จนถึง50ล้านปอนด์ซึ่งนิวคาสเซิลมองว่ามันแพงเกินไปนะครับเพราะว่าแม็กโทมินีเองก็ไม่ได้แบบมีฟอร์มการเล่นที่ดีขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด30ล้านปอนด์เนี่ยพวกเขายินดีจ่ายแต่ถ้าเกิดมากกว่านั้นก็อาจจะต้องมีการต่อรองหรือว่าลดให้ความสนใจไปก่อนนะครับก็เป็นข้อมูลที่น่าฟังนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของแม็กโทมินีที่มีข่าวการย้ายทีมอยู่แล้วส่วนในเรื่องของเดวิดรายาดูเหมือนว่าณตอนนี้ครับตามรายงานจาก Evening Standard มีการระบุออกมาครับว่าทั้งสเปอร์แล้วก็แมนยูเนี่ยมีการพร้อมใจกันที่จะออกจากการให้ความสนใจเดวิดรายาเนื่องจากว่าราคาของรายาทั้ง2ทีมมองว่ามันเป็นราคาที่สูงเกินไปอยู่ที่40ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ทางเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่มีทีท่าว่าจะมีการลดเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวให้เลยนะครับทำให้ทั้งแมนยูแล้วก็สเปอร์อาจจะลดให้ความสนใจไปก่อนในช่วงนี้นะครับทีเนี้ยแมนยูถ้าเกิดจะทุ่มจริงๆที่เป็นเม็ดเงินราคาสูงเนี่ยก็อาจจะเป็นในรายของเดียโก้คอสตาก็ได้ที่ถ้าเกิดแบบจะทุ่มจริงๆนะเพราะว่าคอสตากับแมนยูเนี่ยมีข่าวมาตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นละทั้งซีซั่นเลยครับคอสตาถือว่าเป็น ผู้รักษาประตูที่ว่ากันว่าเอริก เทนฮากชื่นชอบอะแหละนะครับตามรายงานล่าสุดเนี่ยก็คือแมนยูเนี่ยจะไม่ใช้แบบออปชั่นเกี่ยวกับค่าฉีกสัญญาที่นักเตะมีอยู่ในสัญญานะจะไม่ยื่นแบบในรูปแบบนั้น ซึ่งแมนยูเนี่ยจะยื่นเป็นแบบข้อเสนอโดยตรงไปเลยนะครับโดยที่พยายามให้ทาง FC Porto เนี่ยยอมลดค่าตัวลงมาหน่อยนะครับเอาสักประมาณ 40-50 ล้านยูโรได้ไหมนะครับให้มันแบบราคาพอคุยกันได้แต่ถ้าเกิดแบบไปเล่นในเรื่องของค่าสัญญาเนี่ยมันสูงครับประมาณ75ล้านยูโรหรือว่ามันก็คือราคาที่แรงกันแหละนะครับ75ล้านยูโรซึ่งแมนยูก็สู้ไม่ไหวนะครับถ้าเกิดแบบผู้รักษาประตูราคาขนาดนั้นแล้วก็ต้องไปซื้อนักเตะรายอื่นอีกมันก็เดี๋ยวมีเงินไม่เหลือซึ่งตามรายงานจากอาโบล่าก็ตอนนี้แมนยูกำลังแบบเจรจากันอยู่ว่าขอลดค่าตัวได้ไหมหรือว่ามีการใส่ออปชั่นแบ่งจ่ายนู่นนี่นั่นกันเข้าไปนะครับตามรายงานจากฝั่งของนักเตะเนี่ยก็ไม่ได้กดดันเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมนะครับนักเตะก็เรื่อยๆนะฮะก็คือยังแฮปปี้ดีกับทาง FC Porto นะครับแล้วก็มีทีท่าว่าอยากอยู่กับ Porto ต่อไปอีกสักหนึ่งซีซั่นด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องของการย้ายของเดียโก้คอสตาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียวเพราะว่านักเตะไม่ได้แบบมีการตื่นตัวขนาดนั้นในการย้ายนะฮะแมนยูเองก็ไม่ได้แบบอยากสู้เรื่องของเม็ดเงินขนาดนั้นด้วยนะครับทีนี้นะครับเรามาพูดถึงเกี่ยวกับจุดเด่นของคอสตากันหน่อยนะครับซึ่งมาหาคำตอบกันนะครับว่าทำไม Manchester United เนี่ยถึงมีข่าวกับคอสตาบ่อยเอริก เทนฮากชื่นชอบจุดไหนของผู้รักษาประตูรายนี้จุดเสียของคอสตาเนี่ยคืออะไรกันบ้างก็พยายามที่จะรวบรวมแล้วก็เอามาสรุปให้พวกเราเนี่ยได้รับฟังกันนะครับแบบย่อๆหรือว่าแบบสับรวบรัดแล้วกันนะครับในแต่ละคลิปนะซึ่งรอบนี้เป็นเดียโก้คอสตาบ้างรอบก่อนๆก็จะมีพวกแบบตำแหน่งศูนย์หน้าที่มีข่าวกับแมนยูผมก็เอามานำเสนอไปบ้างแล้วนะครับตามข้อมูลเนี่ยก็คือคอสตาเนี่ยเรื่องของการเซฟอะไรต่างๆเนี่ยก็โอเคถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟแหละนะฮะเซฟได้ดีจนเข้าตาแมนยูหรือว่าอีกหลายทีมในยุโรปมาแหละถ้าแบบไม่มีการเซฟมหัศจรรย์หรือว่าเซฟดีๆเนี่ยแมนยูก็คงไม่ให้ความสนใจหรอกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการเซฟเนี่ยผมขอข้ามไปแต่จุดที่ถ้าเกิดเอามาเปรียบเทียบกับดาวิด เดคาแล้วก็คอสตาเนี่ยดูที่จะโอเคเนี่ยก็คือเรื่องของการออกบอลด้วยเท้านั่นคือจุดสำคัญครับที่เป็นเหตุผลว่า Manchester United เนี่ยเล็งไปที่ผู้รักษาประตูรายนี้เป็นพิเศษนะครับจากสถิติครับที่ผมได้ไปอ่านดูเนี่ยแล้วก็ข้อมูลบทวิเคราะห์จากหลายสื่อในอังกฤษนะเขาบอกว่าคอสตาเนี่ยจะมีการครอสบอลเอาเป็นระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ในแดนคู่แข่งหรือว่าระยะไกลแล้วกันนะครับระยะสั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ราวๆประมาณกรอบเขตโทษของฝั่งเรานะครับระยะกลางก็เป็นตรงกลางสนามแหละบริเวณกลมๆกรอบกลมๆกลางสนามจุดเขี่ยนะครับแล้วก็ระยะไกลก็คือแดนของคู่แข่งไปซึ่งคอสตาเนี่ยจะออกบอลได้ดีมีเปอร์เซ็นต์การออกบอลแม่นยำออกบอลได้ดีเนี่ยในระยะใกล้ใน แดนของตัวเองแล้วกันนะครับส่วนระยะกลางเนี่ยแล้วก็ระยะไกลเนี่ยคอสตาก็ถือว่าออกบอลได้ดีเหมือนกันแต่ว่าออกได้ไม่บ่อยออกได้น้อยแต่มีความแม่นยำสูงนะครับซึ่งจุดนี้ครับเป็นจุดที่สรุปกันได้ว่าถ้าเกิดเราแบบมาเล่นแบบบอลให้คอสตาบิวอัพออกบอลด้วยเท้าได้ดีเนี่ยโอเคทำได้นะครับแต่จะมาให้แบบแอสซิสต์ไกลๆออกบอลยาวๆแม่นๆเนี่ยนะฮะเจ้าตัวอาจจะแบบไม่ได้แบบออกบอลได้ถี่เท่ากับผู้รักษาประตู อย่างเช่นอลิซอนนะครับหรือแอนเดอร์ซอนนะครับหรือใครอีกมากมายที่แบบมีการออกบอลยาวแล้วก็สวนกลับได้แบบรวดเร็วเหมือนกับที่อลิซอนทำที่แบบออกบอลให้แบบพวกตัวรุกของ Liverpool อ่ะแล้วก็เป็นการแอสซิสต์ไปในตัวด้วยคอสตาทำได้แต่ว่าทำได้ไม่ถี่สักเท่าไหร่แล้วกันใช้คำนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้นะครับทุกคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเรื่องของการเล่นบอลด้วยเท้าของคอสตาเนี่ยมันดีแค่ไหนแล้วก็เราจะได้ยินข่าวมาเป็นประจำถูกไหมครับว่าที่แมนยูชื่นชอบเนี่ยเพราะว่าจุดนี้แหละก็คือออกบอลด้วยเท้านี่แหละที่แบบมีความชัวร์ในระดับหนึ่งนะครับทีนี้ครับเรามาดูลูกศรการออกบอลของคอสตาอย่างที่มีการชี้แจงกันออกไปนะครับดูระยะนะครับลูกศรที่มันเกินครึ่งสนามเนี่ยนะฮะก็คือระยะไกลอย่างที่ผมพูดไปแหละออกบอลได้ไกลก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีนะระยะกลางก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการออกบอลระยะสั้นก็คือในบริเวณแดนตัวเองนะฮะหรือบริเวณแบบวิงแบ็กอะถ้าสมมุติก็คือบริเวณแบบลุคชอยืนหรือว่าฝั่งของวันบิซาก้ายืนอ่ะจะเป็นการออกบอลประมาณนั้นแต่ถามว่าออกบอลไกลได้ไหมทำได้ครับอย่างที่ผมบอกไปเลยถูกไหมครับว่าออกบอลได้แต่มันอาจจะแบบไม่ได้ถี่แต่มันมีความแม่นยำออกแต่ละครั้งเนี่ยแต่มันมีความแม่นยำนะจุดนี้ก็ชัดเจนนะครับตามรูปภาพนี่แหละนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการออกบอลระยะสั้นเนาะนี่ครับดูการออกบอลระยะสั้นใกล้กรอบเนี่ยนะฮะเยอะมากๆนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มันน่าสนใจครับก็คือการที่คอสตาเนี่ยกล้าได้กล้าเสียในการออกมาตัดบอลนะครับนอกกรอบเขตโทษออกมาเล่นบอลในนอกกรอบเขตโทษเนี่ยเจ้าตัวมีความโดดเด่นในจุดนี้ไหมซึ่งก็ถือว่าคอสตาสามารถออกมาตัดบอลในยามที่เพื่อนร่วมทีมหรือว่าทีมเนี่ยดันขึ้นไปสูงแล้วก็ออกมานอกกรอบเพื่อแบบมารับบอลหรือว่ามาตัดนอกกรอบนั่นเองนะครับอารมณ์ประมาณว่าพวกแบบนอยเออร์อลิซอนอย่างเงี้ยนะฮะที่เราเคยเห็นเป็นประจำแล้วกันให้มันแบบเห็นภาพอย่างชัดเจนเนาะใช่ออกมาแบบเล่นแบบตัดเกมนอกกรอบเนี่ยมีให้เห็นไหมมันมีเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ยืนออกไปไกลซะเยอะจนเกินไปเหมือนกับที่นอยเออร์ทำประมาณนั้นนะอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับหรือว่าแต่สเตเกนทำอะไรประมาณนั้นน่ะมันจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็ออกมาอยู่บ้างนะครับในบริเวณแบบว่าใกล้ๆกรอบเขตโทษนั่นแหละนะครับก็กรอบเหลี่ยมๆของฝั่งเรานี่แหละมันก็มีให้เห็นอยู่ตามรูปภาพนี่แหละนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็แน่นอนครับยืนประจำอยู่ในกรอบนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็มีไงลูกเล่นแบบว่าออกมานอกกรอบเขตโทษออกมาตัดบอลนอกกรอบเขตโทษในยามที่โดนสวนกลับอะไรก็ตามแต่นะครับนี่ก็เป็นข้อดีอีกจุดหนึ่งที่เราจะได้เห็นจากเดียโก้คอสตานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับย้อนกลับมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือการออกบอลยาวของทางคอสตานะครับถ้าเกิดเราจำกันได้ดีการออกบอลยาวที่แม่นยำแล้วก็ถือว่าเป็นการแอสซิสต์ได้ย้อนกลับไปครับในเกมที่ปอร์โต้เจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในศึก UCL เมื่อไม่กี่ปีก่อนเนี่ยนะฮะคอสตาออกบอลยาวให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่บริเวณริมเส้นฝั่งซ้ายออกบอลยาวอยู่ในระยะไกลนะเกิน บริเวณกลางสนามไปอีกนะครับเกินกลางสนามไปอีกเล็กน้อยแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ใช้สปีดความเร็วแล้วก็เอาบอลจากคอสตาเนี่ยที่ออกบอลยาวขึ้นมาเนี่ยนะฮะเข้าไปในกรอบเขตโทษได้เลยนะครับมันก็เป็นจุดเด่นที่ทำให้เราได้เห็นว่าจุดนี้มันก็มีอย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมครับว่าจุดนี้คอสตาก็มีแต่อาจจะไม่ได้ถี่นะครับอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องเด่นของคอสตาก็คือเรื่องของการเซฟลูกจุดโทษนะครับคอสตาเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟลูกจุดโทษได้ดีคนหนึ่งนะครับซึ่งมันทำให้เราเนี่ยอุ่นใจได้เกี่ยวกับการเซฟลูกจุดโทษเวลาเราเสียลูกจุดโทษนะจุดนี้ก็เป็นจุดที่มีการพูดถึงกันแต่ว่าจุดหนึ่งที่คอสตาเนี่ยมักจะเจอเป็นประจำที่เราได้เห็นจากคอสตาเป็นประจำก็คืออาการแบบเฟ้อฟ้าครับมีนะฮะมีแทบจะทุกซีซั่นเลยแหละสำหรับคอสตาซึ่งไม่นานมานี้เราได้เห็นในช่วงฟุตบอลโลกถูกไหมครับที่แบบซึ่งตามรูปภาพเนี่ยเราน่าจะจำกันได้ดีนะเป็นจังหวะที่โรนัลโดถึงกับโวยคอสตาเลยนะที่โรนัลโดเนี่ยอยู่ข้างสนามนะฮะแล้วก็เพื่อนร่วมทีมถึงกับแบบเวอร์ไปตามๆกันน่ะคอสตาแกไม่เห็นคู่แข่งอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็พยายามที่จะเล่นแต่ว่าโชคดีไปที่คู่แข่งเนี่ยดันมาเล่นก่อนนะครับก็จะมีอาการแบบนี้บ่อยๆเหมือนกันหรือในจังหวะนี้ครับที่ปอร์โต้เจอกับ Liverpool เมื่อหลายซีซั่นก่อนนะครับเป็นจังหวะที่คอสตาพยายามที่จะออกมาตัดบอลตัดเกมนอกกรอบเขตโทษนี่แหละรูปภาพมันอาจจะเล็กหน่อยนะครับซึ่งมันเป็นจังหวะที่ผู้เล่นของทาง Liverpool เนี่ยวิ่งไปเอาบอลนั่นแหละนะครับแล้วก็ผู้ร่วมทีมของคอสตาก็คือผู้เล่นของ FC ปอร์โต้เนี่ยพยายามที่จะเบียดแย่งกันแหละนะฮะพยายามที่จะวิ่งแซงมาเอาบอลนั่นแหละแล้วก็คอสตาเนี่ยดันออกมานะครับความต้องการของคอสตาก็คือออกมาตัดเกมมาแหละนะครับมาช่วยเพื่อนตัดเกมมาแหละนอกกรอบเขตโทษแต่ว่าออกมาตัดสินใจโอเคแหละแต่แบบคือมันไม่โดนบอลมันไม่ได้บอลไงทำให้มันเป็นการเหวอไปเลยแล้วก็ทาง Liverpool ก็ยิงนอกกรอบเข้าไปซึ่งคอสตาก็พยายามวิ่งแบบไปรับแล้วแต่ว่ามันวิ่งรับไม่ทันเนี่ยอาการแบบนี้ก็จะมีให้เห็นเหมือนกันบ่อยๆสำหรับเดียโก้คอสตานะครับซึ่งในเกมนัดที่ Liverpool พบกับ FC ปอร์โต้เนี่ยนะก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราไปดูใน YouTube เนี่ยนะครับไปดูไฮไลท์จะได้เห็นเลยครับว่าเกมนัดนั้นเนี่ยคอสตาพลาดเยอะมากการตัดสินใจการเซฟอะไรต่างๆคือยังแบบไม่เนียนมากพอแต่จุดดังกล่าวอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดมาอยู่กับแมนยูอาจจะมีการปรับปรุงก็ได้ถ้าเกิดแมนยูซื้อมาร่วมทีมจริงๆนะครับก็ภาพรวมประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับบทสรุปรวบรัดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของคอสตาเกี่ยวกับจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของเจ้าตัวที่มักจะเจอเป็นประจำเอาแบบสรุปง่ายๆแล้วกันนะครับจริงๆถ้าเกิดแบบสรุปแบบละเอียดเนี่ยมันคงยาวกว่านี้แน่นอนนะครับซึ่งถ้าเกิดใครจำได้ครับผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับ3ผู้รักษาประตูมีเดวิด เดคาของแมนยูนะครับแล้วก็มีอูไนซิมอนของทางแอตเลติกบิลเบานะครับรวมไปถึงเดียโก้คอสตาซึ่งข้อมูลเนี่ยตอนนั้นเนี่ยออกมาจากเดลี่เมลนะครับเขาก็ได้มีการให้ข้อมูลออกมาเนาะว่า3ผู้รักษาประตูเนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรนะครับจุดหนึ่งที่มีการพูดถึงกันก็คือการออกบอลของ3ผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับถ้าเกิดออกบอลระยะใกล้ๆเนี่ยทางเดวิด เดกาเนี่ยออกบอลได้ไม่แย่เลยนะครับในตอนนั้นนะที่ผมดูสถิติหรือว่าดูข้อมูลจากเดลี่เมลที่เขาให้มาเนี่ยระยะประมาณเนี้ยคือเดวิด เดกาเนี่ยออกบอลได้ค่อนข้างดี แล้วก็สามารถสู้กับทางคอสตาอูไนซิมอนได้ที่เป็นเป้าหมายของแมนยูในตอนนั้นนะครับเนี่ยระยะประมาณนี้นะครับตามสกอร์เมาส์ผมนะก็คือเดคาเนี่ยออกบอลได้แม่นยำพอสมควรในระยะนี้ถือว่าสูสีกับอีก2ผู้รักษาประตูที่เป็นข่าวแต่ถ้าเกิดถัดขึ้นมาหน่อยบริเวณกลางสนามเดคาจะหมดความแม่นยำและเริ่มที่จะไม่แม่นละแต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งของคอสตาแล้วก็อูไนซิมอนเนี่ยจะยังคงแม่นอยู่นะครับยังมีความแม่นยำในการออกบอลอยู่บริเวณกลางสนามหรือระยะไกลปุ๊บเดคาเริ่มไม่มีวี่แววที่จะออกบอลได้แบบแม่นยำเลยนะฮะแทบจะไม่มีถึงมีเนี่ยมันมีน้อยมากๆน้อยแบบโอ้แต่ละซีซั่นแทบจะหาไม่ได้สำหรับเดคาที่มีการออกบอลระยะไกลแล้วก็แม่นยำถึงหัวเพื่อนหรือว่าตรงเป้าเนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นคอสตาอย่างที่บอกกันไปก็คือถึงแม้ว่าจะออกน้อยแต่ว่าแม่นยำในระยะไกลนะครับส่วนอูไนซิมอนก็ทำได้ดีพอสมควรในระยะแบบนี้นะฮะผมเคยทำมานานแล้วนะครับเกี่ยวกับสกู๊ปเรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตูที่มีการออกบอลด้วยเท้าได้ดีนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็ต้องหาความ balance ถูกไหมครับนอกจากคุณจะออกบอลได้ดีแล้วการเซฟก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันซึ่งจุดที่เราได้เห็นจากคอสตาที่ผมนำเสนอไปเนี่ยมันก็จะมีข้อที่จะต้องแบบมีการปรับปรุงแก้ไขกันอีกเยอะพอสมควรแล้วก็มันน่าคิดอยู่ว่าถ้าเกิดเราจะทุ่มเม็ดเงินขนาดนี้75ล้านยูโรหรือว่าโอ้โหหลายล้านปอนด์เนี่ยนะครับมันจะคุ้มค่าหรือเปล่าในการคว้าผู้รักษาประตูรายนี้ตอนนี้พูดกันตามตรงเนี่ยถ้าเกิดไปดูตามกระแสข่าวหรือว่าคอมเมนต์จากหลายๆประเทศเนี่ยนะครับในอังกฤษหรือในประเทศเราเนี่ยเสียงแตกเลยครับในการดึงตัวคอสตาเนี่ยนะฮะบางคนไม่เห็นด้วยก็เยอะเหมือนกันมีส่วนที่เห็นด้วยก็มีเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมไปตามดูนะก็คือไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ในการทุ่มเม็ดเงินราคาสูงในการคว้าตัวคอสตาคืออยากให้มีผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาแหละแต่อยากให้เป็นผู้รักษาประตูที่ราคามันถูกลงมาหน่อยนะครับไม่ต้องถึงขั้นนั้นเพราะว่าเรายังมีอีกหลายๆเป้าหมายที่เราเนี่ยต้องไปซื้อด้วยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ